สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดก้งโค้งจังหวัดอยุธยา ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ วันนี้ก็จะพามาตะลุยตลาดกันอีกแล้วเนาะทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อละกัน เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะบาย นี่นะคะตรงศูนย์อาหารก็จะมี2ที่นะ มีตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาทางนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตรงไปกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมันจะสามารถเดินอ้อมได้ทุกคนอ้อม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 มา คือที่เนี่ยมันอ้อมได้หมดเลยนะ นี่ทุกคนที่เนี่ยมีร้านขายของแบบโบราณโบราณด้วยนะ ที่เห็นข้างหลังก็จะเป็นแบบพวกเพลงเก่าแบบ แผ่นเสียงใช่ปะกลมๆใหญ่ๆเขาเรียกแผ่นเสียงเนาะแผ่นเสียงเก่าๆแบบยุคโบราณโบราณอะที่แบบนี่เกิดไม่ทันอะแล้วนี่มาดูของเล่น ให้ดูของเล่นของเล่น ของเล่นเยอะมากที่คิดว่าเด็กสมัยนี้น่าจะไม่ทันนี่เราอะตุ๊กตากระดาษอะเอ้ยมันหายากมากเลยนะเนี่ยคือนี่ยังทันแบบตุ๊กตากระดาษแต่ว่าตอนปลายแล้วนะก่อนที่มันจะแบบเปลี่ยนวิวัฒนาการมาเป็นอย่างอื่นอะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องโดนเอากลับไปเล่นที่บ้านกันวันนี้ยังมีของเล่นอีกเยอะแยะมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวกี้จะพาเดินดูในร้านนี้ว่าในร้านเนี้ยมีอะไรขายบ้างเนาะ นี่ ทุกวันนี้ยังทันกันอยู่ปะ เคยเล่นกันไหมอะที่แบบว่ามันกดๆเราต้องแบบเราต้องเอาห่วงอะเอาห่วงเข้าแบบไปอยู่ในนี้ให้ได้อะ แบบมีใครทันมั่ง คอมเมนต์บอกหน่อย เนี่ยเอ้ยน่ารักน่ารัก เฮ้ยมันแบบ คิดถึงวัยเยาว์วะคือนี่ก็ จะบอกว่า90ก็ไม่ได้เพราะ90เพิ่งจะเกิดมา5ขวบเอง ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก นี่ได้น้ำชามาเป็นชานมเย็นนะคะแก้วละ12 บาทเองอะเอ้ยเหลือเชื่อนะเนี่ยอร่อยมาก ชาเข้มข้นมากเลยอะอร่อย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  เดินจากข้างนอกเข้ามาข้างในร้อนๆเจอร้านน้ำอร่อยอร่อยเยี่ยมแก้วละ12 บาทเองดีดีดีไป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 กันต่อ นี่เมื่อกี้เราก็สั่งมาเป็นผัดไทยนะคะ จานนี้ราคา 50 บาทนะ คือที่เนี่ยเขาแบบเหมือนไม่ได้มีมะนาวอะทุกคน แต่ว่าเขาให้เป็นมะม่วงมาแทนนะคะ เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะ หน้าตาก็คือดูน่ากินดี น่าจะเป็นแบบผัดไทยโบราณนะ นี่ให้ดูเส้นแบบเส้นเหนียวนุ่มมาก น่ากิน แต่ที่เขาใส่มาจะเป็นกุ้งแห้งนะคะ ไม่ได้กุ้งสดนะ อยู่ๆก็มีเสียงเพลงด้วยนะทุกคน ลองชิมดู เฮ้ย อร่อยกว่าที่คิดนะเนี่ย เฮ้ย อร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยอ่ะ แล้วเปรี้ยวๆหวานๆ ดีมากเลย เดี๋ยวลองกินกับมะม่วงดูก่อน เนาะ เนาะ อร่อยอ่ะ ยิ่งมันมีความเปรี้ยวของมะม่วงเข้าไปช่วยตัดแล้วอ่ะ คือมันดีมากอ่ะ มันอร่อยมากจริงๆนะ ใครมาก็ลองกินดูได้นะคะ คุณยายเขาขายอยู่แบบน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นคุณยายกับคุณตานะ ที่ร้านเขาก็มีขายขนมผักกาดด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่จานละ50 บาทเอง ผัดไทยเนี่ย นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งมานะคะ คือหมูกรอบผัดพริกแกงนะ ที่ร้านอาหารตามสั่งนะคะ จานนี้ราคาเพียง 65 บาทเท่านั้นนะ ได้ใหญ่มาก ที่ดูเทียบกับหน้าเลยใหญ่มาก เหมือนแบบเป็นถาดขนาดย่อม แต่ก็ใหญ่แหละ ใหญ่อยู่ดี แต่ลองชิมดูก่อน หมูกรอบคือน่ากินมากทุกคน รสชาติเขาค่อนข้างเข้มข้นนะคะ เข้มข้นมากเลย เข้มแบบเข้มพริกแกงมาก ใครที่ชอบพริกแกงจัดๆอ่ะ น่าจะเลิฟเลยอันเนี้ย คือโคตรเข้มอ่ะ ไม่เผ็ดไป มันกำลังแบบเผ็ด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 หวานหวานกำลังดี ถือว่าโอเคค่ะ อร่อย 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 เราสั่งหมูสะเต๊ะมาด้วยนะคะ ที่ร้านเขาก็จะมี2ราคานะ มีชุดเล็ก 50 บาท ใช่ไหม น่าจะใช่ ชุดเล็ก 50 บาท ชุดใหญ่ 100 บาทนะคะ ชุดใหญ่ก็จะมี 16 ไม้นะ 100 บาท ลองชิมดู นี่ น่ากินไหม ไม้มันเล็กเนาะ อันนี้ก็อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยอ่ะ หมูนุ่มด้วยนะ หมูก็นุ่มน้ำจิ้มก็อร่อยลองกินใส่ผักไปด้วย เข้ากันมาก หลังจากเรากินของคาวแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ต้องกินของหวานด้วย ไอติมกะทินะ อันเนี้ยแค่20 บาทอะได้มาทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ได้มาทั้งมันเลยนะคะ เสียงอาจดังนิดนึงนะ เพราะว่ามีโชว์ดนตรีอยู่ข้างๆลองชิมดูก่อน โอ้ เอาจริงๆมากกะทิอร่อยมากเลยอ่ะ มันแบบ มันหอมมันหวานกำลังดีนะเนี่ย ไม่ได้หวานไปอ่ะ ไม่ได้หวานไปจนเลี่ยนอ่ะ หวานกำลังดีเลยอ่ะ ใครชอบหวานน้อยอ่ะ ต้องชอบแน่ๆเลย อร่อยนะเนี่ย เฮ้ยทุกคน มีโอ่งแมวด้วย เฮ้ย น่ารักมาก คือมันแบบเหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยนะเนี่ยดูดิลายน่ารักมาก แล้วเขาก็จะให้ใส่น้ำเย็นน้ำแข็งอะไรไว้บนนี้ใช่ปะ ให้น้องเขาไปนอนข้างในนี้ น่ารักมาก เฮ้ย300 บาทเอง นี่อันนี้ตัวใหญ่หน่อยก็จะ400เออ น่ารัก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  นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เราเข้าไปเมื่อกี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะ ที่นี่ของกินก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกทะเลย่างนะคะ นี่ลูกชิ้น โอ้ยังมีอีกเยอะเดี๋ยวกี้พาเข้าไปดูข้างใน นี่ทุกคนขนมบ้าบิน เพิ่งออกจากเตามาร้อนๆเลยนะคะ ร้อนแบบร้อนนะเนี่ยที่ถือๆอยู่เนี่ยโคตรร้อนเลย ร้านนี้เขาขายดีมากเลยนะ ต้องยืนรอคิวนานเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ที่มาเป็นวันเสาร์นะคะ คนก็ค่อนข้างที่จะคึกคัก แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ อากาศก็ร้อน <laughs> อาหารก็ร้อน อากาศก็ร้อน เรานี่คนไทยเหลือเกิน อยู่แต่ของร้อนๆ โอ้ ร้อน เอาละ <laughs> กัดไม่ได้ ขอเป่าแป๊บนึงนะ คืออันเนี้ยเขาทำ สไตล์คล้ายๆเหมือนขนมญี่ปุ่นอะทุกคน คือเตาอะ เตามันเหมือนขนมญี่ปุ่นอะ แต่จำชื่อไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ ก้อนมันก็เลยจะแบบหนาๆ แล้วคือตรงผิวอะมันกรอบๆใช่ปะ แล้วข้างในมันนุ่มๆอะ เฮ้ยดีมากเลยนะเนี่ย เอาจริงๆ ดูเนื้อมะพร้าวดิ ชิ้นเนื้อมะพร้าวคือแบบว่าเป็นชิ้นๆใหญ่ๆเลยนะ โอ้ เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย แล้วก็ให้ดูตรงที่เป็นรอยกัดไปแล้วด้วยนะ <laughs> มันร้อนอ่ะแต่มันก็อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ผิวกรอบมากใครมาก็คือลองกินดูนะคะกล่องละ35 บาทนะได้มาแบบ5ชิ้นใหญ่ๆ เขาผ่าครึ่งแล้ว <laughs> แต่จริงๆก็2ชิ้นอ่ะ2ชิ้นครึ่งที่เป็นกลมๆ <laughs> เขาผ่าครึ่ง <laughs> เดี๋ยว จะมีเรื่องเล่าให้ฟังด้วยแหละ <laughs> อยากฟังไหมอยากฟังไหมอยากฟังกดหนึ่ง <laughs> นี่คืออะไรนี่คือระบบไลฟ์หรือเปล่า จะเล่าให้ฟังเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นแบบว่า ลี้ลับนิดนึง คือเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วอ่ะ ดนตรีหลอนต้องมาปะตอนเนี้ย <laughs> มันจะไม่หลอนตรงที่นี่ขัดเนี่ยแหละ <laughs> เดี๋ยวมันจะน่ากลัวเกินไป คือตอนที่ประมาณ2 ปีที่แล้วอ่ะ ป๊าพ่อเนี่ย พ่อมาหาเพื่อนแถวอยุธยาใช่ปะแล้วเขาก็กลับบ้านดึก กลับประมาณแบบช่วงประมาณน่าจะตี 2ได้ปะเนาะประมาณแบบตี 1ตี 2อะไรอย่างเงี้ย แล้วผ่านวัดวัดหนึ่งทุกคน ข้างๆวัดก็เจอคุณยายแก่ๆอยู่คนหนึ่งนะ เขากำลังยืนโก้งโค้งอะทุกคนรู้จักคำว่าโก้งโค้งปะ โก้งโค้งที่แบบว่ายืนแล้วแบบตัวโค้งอย่างเงี้ยที่แบบ โค้งลงไปอะ นั่นแหละ แล้วก็คิดในใจว่าเอ้ย ตี 2ตี 3แล้วทำไมเขาถึงแบบ คุณยายมายืนอยู่ตรงนี้เขามาออกกำลังกายหรือเปล่าแต่พอขับรถผ่านไปแล้วมองกระจกหลังอะ ไม่มีแล้วนะไม่มีคุณยายอยู่แล้ว <laughs> คือเราโทษนะเราเลือกผียังไงให้ดูไม่น่ากลัว <laughs> เราไปขับไป อาหารที่นี่ก็คงปกติดีเนาะเขาคงแบบไม่ได้ใส่อะไรหรอกทำไมกินแล้วมันหัวเราะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นั่นแหละ ถามว่าเกี่ยวกับตลาดนี้ยังไงไม่เกี่ยวหรอกแค่เขาโก้งโค้งเหมือนกัน <laughs> ไม่มีอะไรเลย ค่อนเวลา ไปเดี๋ยวเราไปหาของกินกันต่อ แล้วก็จบแบบดื้อๆแบบนี้ด้วยนะ เฮ้ยทุกคนดู นี่ขายหัวเราะแบบว่ารุ่นเก่าแบบเก่ามากอ่ะคือแบบถามหน่อยใครที่แบบว่าทันยุคเนี้ยช่วยคอมเมนต์แล้วบอกอายุหน่อยได้ปะ <laughs> คือมันยุคไหนคือกี้ทันยุคนี้กี้ไม่ทันยุคนี้แล้วเฮ้ยโบราณมากดูดิ เอ้ยหนังสือสมัยก่อน สุดยอดสุดยอดเก๋มาก นี่ขนมถ้วยนะคะร้านเด็ดประจำตลาดกง ก็กงจะเรียกกงกลางตลาดโก้งโค้งนะคะทุกคนร้านลุงส่งร้านนี้ใครมาก็ต้องกินนะนี่น่ารักมากเนื้อเนียนมากเลยอะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะชุดนี้ชุดละ30 บาทนะคะ นี่ อร่อยค่ะ เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นร้านเด็ด ห้ามพลาด ห้ามพลาดจริงๆ ใครพลาดถือว่าพลาด ใช่ ก็ใครพลาดถือว่าพลาดพลาดจริงๆนะ อร่อยอ่ะ หวานข้นมันกำลังดีมากเลยทุกคน อร่อยมาก คือเนี่ย ถ้วยละ5 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นทั้งชุดอย่างเงี้ย มีทั้งหมด6ถ้วย30 บาท เท่านั้นเองนะ ถูกนะ นี่ก่อนกลับนะคะ เราก็แวะซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆนะทุกคน ถามว่าฝากใคร <laughs> ฝากตัวเอง ซื้อเองฝากตัวเอง เพราะถ้ากลับไปแม่จะถามว่า <laughs> ซื้อมาทำไม ซื้อมาใส่อะไร แต่คือใส่ได้เยอะนะ มันน่ารักมากเลยนะทุกคนนะ ดูดิน่ารักมาก ใบนี้แค่60 บาทเองนะคะ โอ้ยน่ารักมาก ชอบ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  ก็เรามาที่นี่เนาะ เราก็มาแบบอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะ มากระตุ้นเศรษฐกิจกันนะ เขาจะได้มีกำลังใจในการค้าขายกันนะคะ วันนี้ที่มาวันเสาร์เนี่ย คนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ก็อยากให้ทุกคนแบบมาเที่ยวกันเยอะๆนะ ตลาดที่นี่จะได้คึกคืน ที่นี่ก็มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ ตลาดเนี่ยก็จะเป็น feel แบบโบราณโบราณหน่อยนะ ทั้งของกินของใช้ของที่ขายต่างๆเนี่ยก็จะแบบโบราณโบราณนิดนึงนะดูดิ costume แม่ค้าคือน่ารักมากทุกคนเขาจะใส่เป็นเสื้อแบบเนี้ยคือน่ารักนะ ชอบเดินแล้วก็แบบเพลิดเพลินดีนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะใครไม่รู้จะไปไหนก็มาเดินเล่นกันได้ที่นี่นะ ที่นี่เขาก็จะเปิดตั้งแต่วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่9โมงถึง4โมงมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจเดี๋ยวแปะไปให้เหมือนเดิมนะคะ เดินทางจากกรุงเทพมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง ของกินของใช้ของซื้อของขายเยอะมาก สนุกมาก วันนี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนไปทำอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ความสุขนะครับที่ท่านให้กำลังใจพวกเรา
อ้าว ลืมกระเป๋าได้ชะลอเขาลืมกระเป๋า
ที่เป็นเจ้าของรถ
ไป <laughs> บ๊ายบาย
หมายเลขทะเบียนนะครับ 7กไก่